ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ร้านกาแฟ เอ่อ ร้านข้าว ร้านอะไรนะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า วันที่สามนะคะ เขามีให้ปลดล็อกนมสดแล้ว เราอาจจะได้ทำลาเต้นะคะ ยินดีด้วยคุณได้รับนม ไปเริ่มกันกับวันที่สามเลยดีกว่า วันนี้จะขาดทุนหนึ่งไหม วิ อ๋อ เมื่อคลิปที่แล้วลืมอ่าน เอ่อ อ่านข่าวดูข่าวคณะกรรมการ ดับเบิลยู ซี ได้รับการคัดเลือกแล้วปีนี้ ปรมาจารย์บาริสต้าอย่างแม็กซ์โชเมอร์ ศาสตราจารย์รสชาติจูดี้บีน และเซเลบกาแฟอย่างออสการ์บริลแมน จะมาเป็นผู้ประเมินบาริสต้าหน้าใหม่ของพวกเรา ว้าว เซียนเมล็ดกาแฟอย่างโจคาวดิเผยว่าจะไม่เข้าร่วมการทดสอบของเราในปีนี้ ซึ่งเราก็ขอให้เขาโชคดีกับการวิจัยด้านเกษตรกรรมณประเทศกาแฟดีกาแฟเยี่ยมสุดๆณต่างประเทศอะไรวะ <laughs> คือเธอฉันเพิ่งทำงานเสร็จฉันก็จะแบบว่าสติไม่ค่อยมี แปดโมงวันที่สาม อารมณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบนจี้ คุณเป็นเจ้าของที่นี่ใช่ไหมอ่ะ ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับคุณมาบ้างอะนะ จ้ะ ยินดีต้อนรับนะ ผมเบนจี้ ผมทำแอปแล้วก็เปิดร้าน Espresso <laughs> เออ คำที่เขาบอกว่าอะไรนะ คำอ่านชื่อมอคคา ชื่อกาแฟชื่ออะไร มัทจะอะไรของเขาอะ แต่ฉันจำไม่ได้ <laughs> ถ้าฉันอ่านผิดตามราชบัณฑิตยสถานก็ขอโทษขออภัย <laughs> ทำไมเสียงฉันน่าตีจัง โอเค ก่อนหน้านี้คุณก็เพิ่งซื้อนมจากที่นั่นไปนี่ ยังไงก็ยินดีที่ได้ช่วยนะครับ อ๋อ เขาเป็นร้านขายของ ขอบใจ ผมสังเกตเห็นว่าคุณไม่มีเหยือกใส่นม แต่ไม่ต้องกังวลไปนะ ผมมีวิธีแก้ปัญหา คิดซะว่าเป็นของขวัญจากลูกค้ารายใหม่ของผมแล้วกัน ยินดีที่ได้ช่วยอีกครั้งนะครับ เจ๋งเป้งไปเลย อ๋อ เอาเหยือกมาให้ขอบคุณมากนะคะ คุณทำลาเต้ผมตอนนี้เลยได้ไหม แก้วหนึ่งนะ ได้ใช่ไหมครับ เหมือนโดนบังคับ เออ อย่างดีที่จ่ายตังค์ ลาเต้เนี่ยชงจากเอสเปรสโซ่และนม steam เจ็ดส่วนนะคะ เริ่มจากการทำเอสเปรสโซ่ที่สำหรับบาริสต้าต้องเติมนม steam หลังเอสเปรสโซ่เสมอ เรื่องจริงป่ะเนี่ย คือฉัน ฉันจำไม่ได้แล้ว ฉันทำมานานละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นับเลย นั่งนับ นั่งจ้องเลย เดี๋ยวผิดอีก ครั้งที่แล้วคือแบบ ใส่ให้ลูกค้าเป็นกาแฟมันก็จะบางๆนิดนึงสำหรับคนไม่ชอบกาแฟเข้มๆไง แล้วทำนม steam ให้กดค้างไว้เพื่อเติมนม ติ้ง เออ ตอน แต่ตอนที่ไปทำที่ร้านกาแฟยัง steam นมไม่เป็นเลยนะ อ๋อ อันนี้คือทำฟองนมหรือเปล่า เมื่อเส้นฟู่ๆนะอะไรก็ไม่รู้ แตะไปถึงโซนสีเหลือง มันก็ได้เวลาคนสำหรับการคนลากเหยือกนมขึ้นไปโลด รอจนกว่าจะถึงโซนสีเหลือง แล้วก็รอให้อุณหภูมิแตะถึงโซนสีเหลืองเหมือนกันนะคะ ต้องดูสองอย่างนะคะ แล้วก็ดึงลงมา จากนั้นก็เทไปเลยจ้า ใช่ไหมเป็นคนที่ไม่กินกาแฟ ไม่กินเลยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนหัวใจเต้น เอ่อ ไม่ค่อยปกติ <laughs> อยู่ๆบางทีมันก็เต้นแรงขึ้นมาเฉยๆอะไรเงี้ย เออ ก็เลยแบบไม่ค่อยกล้ากินกาแฟ แต่ว่าตอนหลังๆที่แบบมาทำงานอะไรเงี้ย ก็จะมีคนซื้อกาแฟมาให้ แต่ว่ามันเป็นลาเต้ผสมกับชานมอ่ะ เออ มันก็เลยรสกาแฟไม่แรง ก็โอเค ไม่ได้แย่ พอได้อยู่ <laughs> มันดีเลยล่ะ enjoy เอ้ย <laughs> น่าจะตอบว่าฉันรู้เมื่อกี้ คือแบบเป็นคนไม่ค่อยถ่อมตัวเท่าไหร่ จราจรวันนี้โคตรแย่เลยอ่ะ ใช้เวลาทั้งชีวิตอ่ะ ฉันเลยกว่าจะมาถึงที่นี่ฉันขอลาเต้แก้วหนึ่งได้ไหม โอเค ใช้เวลาทั้งชีวิตจริง ครึ่งชีวิตฉันอยู่บนถนนแล้วอ่ะ ความสุขลดลงเหรอ อันนี้คือความสุขเหรอ มันกดดูไม่ได้ ไอ้ที่ข้างๆเวลา สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ เมื่อกี้มันขออะไรนะ ลาเต้ เขาบอกว่าลาเต้ต้องทำช็อตก่อนเสมอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จัดไป ถ้าเราชงกาแฟเข้มๆ เข้มปัดเลยได้ปะ ตึง เทนมรอ แป้งแดง มาวางตรงนี้นะคะ แล้วก็ เออ สตีมนมใช่ปะ เอามันไม่ทำฟองเหรอ อ๋อ ฟองฟู่ อะไรวะ งง ไม่เห็นทำฟองเลย มีแต่อุณหภูมิขึ้น ไม่เห็นไปถึงโซนสีเหลืองอะไรเลย หรือว่าอันนั้นมันต้องเป็นแบบตอนทำฟองนมเฉยๆ feel พวกอันนะคาปูชิโน่อะหรือเปล่า ไม่รู้ แต่เขาเอาลาเต้ แก้วนี้มันช่างคุ้มค่ากับการแง้นรถมากสุด <laughs> ชอบการแปลเกมนี้มากเลย ถึงแบบฟอนต์มันจะอ่านยากไปนิดก็เหอะ ร้านขายของชำไม่มีนมแล้วอ่ะ คุณช่วยอุ่นนมในแก้วให้ฉันหน่อยได้ไหม เอาช็อตเอสเปรสโซ่วางไปข้างๆด้วยนะ ได้เลย ก็คือทำสองอย่างถูกปะ อะไรนะ <laughs> อุ่นนมใส่แก้ว แล้วก็ช็อตเอสเปรสโซ่วางไว้ข้างๆ เราจะทำช็อตเอสเปรสโซ่ไว้ก่อนฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก perfecto วิอะไรอะ กาแฟหมดเหรอ โอเค เติมกาแฟนี่เสียตังค์ปะ ไหนดูสิ กาแฟเราคั่วไหนเนี่ย คั่วเข้ม คั่วกลาง คั่วบวก คั่วลบ เขาเอาอะไรนะ นม เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย มันต้องเอาอันนี้ไปวางก่อนเหรอ อ่ะ เสิร์ฟไปเลย เอานม เอานม นม <laughs> มันก็จะทุลักทุเลหน่อยๆ ไปเลยค่ะ นมต้ม กบโดนต้มของพี่เอก นมตุ้ม นมตุ้ม เรียบร้อย นมตุ้ม เฮ้ย เสิร์ฟทีละสองแก้วไปเลยทีเดียว ฉันเจอคาเฟ่โปรดเขาแล้วสิเนี่ย ขอบคุณนะคุณบาริสต้า ฉันชื่อมาม่าค่ะ <laughs> คุณมาใหม่ใช่ไหมฮึคุณรู้วิธีทำอเมริกาโน่ไหม รู้ อเมริกาโน่ ขอดูแป๊บ อ๋อ น้ำเจ็ดส่วนนะ เฮ้ย นี่ลาเต้เย็น ยังไม่เคยทำเลย แต่ไว้ก่อนเดี๋ยวมันก็สอน <laughs> เดี๋ยวนะ ทำอะไรนะ อเมริกาโน่ ลืมแก้วไหน อเมริกาโน่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก perfect ปั๊ม แล้วก็น้ำ น้ำร้อนเนาะ น้ำร้อนเจ็ดส่วน ใช่ป่าวะ คุ้นๆว่าใช่อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด น่าจะใช่ เมื่อกี้เจ็ดหรือหก แต่ฉันว่าใช่ คุณคือบาริสต้าในฝันของฉันเลยอ่ะ เฮ้ย มืดแล้ว มันปิดกี่โมงนะร้านเมื่อกี้ลืมดู <laughs> ร้านตัวเองยังไม่รู้อีกเหรอ level up ไปเลยค่ะ วันนี้ได้กำไรนะเว้ยเฮ้ย <laughs> กำไรเก้าบาทขาดทุนยี่สิบเอ็ดบาทงง เออ ยอดรวมยี่สิบเก้าบาท ใบเสร็จคืออะไร อุ้ย อ๋อ อันนี้ โอเค ไปกันต่อ ต่อไปวันที่สี่ อุ้ย ข่าวกาแฟ กาแฟ New Station สถานีข่าวกาแฟ ทุกคนอย่างค่ะ <laughs> แป๊บนึง <laughs> ลมมันตี ทุกคนต่างพากันพูดถึงบาริสต้าคนใหม่ ผู้ที่เพิ่งย้ายมาเมืองกาแฟได้หมาดๆ ไว้วันนี้ก็ลองไปที่มาม่า มาม่ามันชื่อฉันไม่ใช่หรอ <laughs> ร้าน ร้านกาแฟฉันชื่อร้านข้าว ข่าวอื่นๆในวันนี้ร้านขายของชำทั่วเมืองต่างพากันรายงานว่ากล้วยได้หายไปเพิ่มขึ้น ฮะ หากคุณทราบข้อมูลเกี่ยวกับกล้วยที่หายไปเหล่านี้โปรดแจ้งที่ ห้าห้าห้า จี ซี จี ซี โอเค กล้วยหาย ช่องนี้ไม่ได้รายงานแค่เรื่องกาแฟ เป็นข่าวที่สดใหม่ หอมกรุ่น อุ้ย เท็ดดี้ เฮ้ย คุณมาม่า อ่าฮะ โทษที ฉันทำคุณตกใจใช่ไหมเนี่ย พอดีว่ามีอะไรจะโชว์ให้คุณดูสักหน่อยน่ะ ตามฉันมาเร็ว เร็วเลยนะ อุ้ยอะไรอ่ะ รถไฟจะไปโคราช ฉันเอา เอามันหายไปไหน <laughs> ตกลงจะโชว์อะไร ตอนแรกฉันออกไปเดินแล้วก็บังเอิญเห็นอะไรบางอย่างหลบอยู่ใต้รถไฟน่ะ ฉ-ฉันคิดว่ามันมีหางด้วยนะ เลยไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ อะไรอ่ะ หมาเหรอ อืม โอเค เฮ้ย ดูนี่สิ มันเคยเป็นย่านที่คึกคักที่สุดใน Coffee City เลยนะ เชื่อไหมล่ะ เจ๋งเป้ง เรามึนเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะดูไม่เป็นอย่างนั้น แต่คุณน่าจะเคยเห็นยุครุ่งเรืองของมันนะ ที่นี่มันช่างงดงามจริงๆเลยอะ อ๋อ ฉันเดิมพันเลย ว่าฉันเป็นใครนะ ฉันลืมเสียงตัวเองไปละ เฮ้อ คุณไปได้แล้วเหรอมาม่า ฉันไม่อยากปล่อยให้ลูกค้าของคุณรอเกอร์แล้ว โอเคเลยนะ ฉันว่าคุณจะอยู่ที่นี่ต่ออีกหน่อยเผื่อเจ้าอ่ะฮะ มันกำลังหงอยๆน่ะ สรุปอ่ะ คิดว่าน่าจะเป็นหมา คิดว่าเป็นหมา ไปไป <laughs> มันไม่มีลิ้นเหรอวะ ฉันก็มีลิ้นอยู่นะ อืมอืมตกลงให้อยู่หรือไม่ให้อยู่นะ เออ ตอนนี้คุณ โอ้ ไอ้นี่มันเป็นไบโพล่าปะ ตอนนี้คุณก็ไปทำงานได้แล้วล่ะมาม่า ไม่ต้องห่วงฉัน เพื่อนอยาก ฉันเอาอยู่ โอเคเลย มันไบโพล่าหรือฉันอ่านไม่เข้าใจ ฉันอาจจะรีบไปหน่อย ฉันต้องตั้งสติสมาธิ วางสมาธิตั้งสติ คุณรู้หรือเปล่า ว่า ซี เอ็น เอส พูดถึงกาแฟคุณเมื่อเช้านี้น่ะ จริงเหรอคะ ไม่รู้เลย รู้มาเหมือนกัน มันเจ๋งมากเลยรู้ไหมลาเต้หนึ่งที่นะ โอเคเลย ลาเต้ ลาเต้ ฉันจะไม่ดูสูตร ฉันว่าฉันจำได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก perfect ปั๊ม ลาเต้ ลาเต้ เอานมใส่ ปิ้งปอง มานี่ ขออนุญาต steam นม เครื่อง steam คือมันร้อนมากๆค่ะทุกคน ใช้เสร็จแล้วต้องมานั่งเช็ดปลายมันด้วย ไม่ให้มันเลอะเทอะ ปิ้งปุง ลาเต้ เอาไปเลยค่ะ คุณลูกค้า เสร็จแล้วมามา ฉันเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไม ซี เอส ถึงแนะนำร้านของคุณ ทำแบบนี้ต่อไปนะคุณบาริสต้า โอ้ยค่ะกา สิบเอ็ดโมงแล้ว ฉันอยากได้น้ำร้อน โอเค น้ำร้อน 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 <laughs> ตั้งสติวางสมาธิอะไร นี่น้ำร้อน สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เขาบอกว่าแก้วจุได้เก้า เราก็ให้เต็มแก้วไปเลย ได้ไหม ร้อน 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 ขอบคุณนะ อุ้ย สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าอยู่เลย เอาไม่ใช่ สิบเอ็ดโมง บ่ายโมงแล้วต่างหาก ฉันเห็นเลขหนึ่งกี่ตัวเมื่อกี้ ตาลายหมด เฮ้ย เพื่อนฉันบอกว่าฉันควรมาลองลาเต้ของคุณดูน่ะ ฉันขอสองแก้วเลยได้ไหม อู้ ได้ค่ะ ลาเต้ธรรมดาเนาะ ไม่ใช่ลาเต้เย็นใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อุ้ย เม็ดกาแฟหมดอีกละ ขอเติมนมก่อน ปิ้งปอง ไปเลยจ้า เออ วางแก้วก่อน เอาหมอนี่มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ปั๊ม ไปหนึ่งปั๊ม เอา น้องดื้อนิดนึงค่ะ คุณลูกค้า นมวัวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นมนี่มันมีหมดไหม ต้องซื้อใหม่ปะ <laughs> เฮ้ย ลืม เราลืมอุ่นนมปะ เอาใหม่ โอ้ my god ทุกอย่างมีต้นทุนนะคะ คุณลูกค้า สี่ ห้า หก แก้วแรกฉันอุ่นนมปะ ฉันลืม <laughs> งงไปหมดแล้วอะ ช่วยด้วยนะ ช่วยด้วยนะทุกคน <laughs> คุณลูกค้าค่ะ ฉันอุ่นนมไปหรือยังเมื่อกี้ <laughs> ไม่เป็นไรกาแฟมันร้อนอยู่แล้วแหละ <laughs> แต่ปกติเวลาเอาน้ำร้อนอะ อุ๊ย อันนี้ไม่ได้อุ่นนมแน่เลยอะ นี่มันโคตรเจ๋งอะ เอ้า ต่างกันปะเมื่อกี้อะ งงไปหมด คือจริงๆปกติจะบอกว่าเวลาตอนหน้าอยู่ร้านกาแฟใช่ปะ เวลาเขาอยากได้น้ำร้อนอะ เขาไม่ได้ไปเอาน้ำร้อนแยกแบบอันในเกมนี้นะ คือเขาใช้น้ำร้อนจากไอ้เครื่องทำกาแฟนั่นแหละ แค่เอาไอ้ตัว ไอ้ตัวที่ใส่กาแฟออกอะ แล้วมันก็จะได้น้ำร้อนแหละ เพราะน้ำมันร้อนอยู่แล้วร้อนมาก Say you can't sleep barista จ๋า Oh no need that smooth espresso <laughs> อะไรนะ คุณน้องออน คุณออน อะไรนะ <laughs> จำชื่อเขาไม่ได้ Thank you คุณเทกิ โอเค เอาเป็นว่าเขาเอาเอสเปรสโซ่นะคะ เอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่ มันคือกาแฟธรรมดาใช่ปะ ลืมอีกแล้วอ่ะ เอสเปรสโซ่ โอเค กาแฟธรรมดานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อุ้ย เหมือนเมื่อกี้มันแค่โอเคปะ ไม่ได้ perfecto ปะ แต่ไม่เป็นไร ลองดู จะได้รู้ ต้องลองถึงจะรู้ ปึ๊บ เสร็จแล้วครับ ได้ปะ โอ้ แก้วนี้ประทับใจฉันเลยแหละ ถ้าจะให้พูดตรงๆก็คือกลมกล่อมนะคะ Thank you คุณใจกี้ เสียงฉันมันน่าตีปากมากกว่า <laughs> เขาทำแล้วมันน่ารักอะ คุณออนอะไรนะ นั่นแหละ เออ ถ้าฉันเรียกชื่อไม่ผิดอะ เขาทำแล้วน่ารักมากเลยอะ <laughs> ถ้าฉัน ฉันทำแล้วฉันอยากตีปากตัวเอง เฮ้ คุณบาริสต้า มีของมาส่งละ ของขวัญต้อนรับจาก ดับเบิลยู ซี เอ เลยนะ อุ๊ย จริงเหรอ เย้ อุ๊ย คุณได้รับป้ายเอสเปรสโซ่นะคะ เหมือนน่าจะเป็นของตกแต่งหรือเปล่า นี่เป็นของชิ้นสุดท้ายที่ต้องส่งพอดีเลย เลิกงานแล้วฉันจะไปกินพิซซ่าสักหน่อย Enjoy กับการตกแต่งของใหม่นะ ขอบใจนะ เป็นของตกแต่งนะคะ เหมือนเป็น เป็นอะไรอะ <laughs> ไปกันต่อ เอ้าอีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูใบเสร็จแป๊บนึง เอ้าอยากดูใบเสร็จลืมดูอ่ะ อ๋อนี่ไงตกแต่งพื้นที่ด้านหน้า เป็นป้ายหน้าร้าน อุ้ยเราสามารถซื้อป้ายได้เยอะแยะเลยอ่ะ ขอลองใส่ก่อนได้ไหม ไม่ให้ลองเลย เอ้า ขอดูหน่อย โอ้โห <laughs> อยากดูอะ เตือนภัยการจราจร หากคุณกำลังมุ่งหน้าไปในตัวเมือง คุณอาจต้องการหลีกเลี่ยง Java Highway เสียแล้วล่ะค่ะ เพราะมีแต่เปลือกกล้วยเกลื่อนเต็มถนนไปหมดเลย ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องกับกล้วยในร้านขายของชำที่หายไปอย่างแน่นอน เอาแล้ว กล้วยหาย คดีกล้วยหาย ขณะนี้ทางหลวงเต็มไปด้วยลูกค้าที่ไม่พอใจที่ตนยังไม่ได้ดื่มกาแฟยามเช้า เราแนะนำให้คุณหาวิธีการเดินทางอื่นๆดูนะ จ้ะ <laughs> เอ่อสำหรับคลิปนี้เราต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า เพราะว่าวันนี้วันที่ห้าแล้วไว้จะจะจะไว้เจอจูดี้กันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ Thank you นะคะคนดูทั้งหลาย
In this dream forever. Just.